สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Idag ska vi göra köttfärsbiffar.
วันนี้เราจะทำ biffar ค่ะ จากเนื้อบดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนผสมหรือวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างค่ะ โอเคป๊าป๊า vi ska förklara vad vi har för
Ja.
saker ingredienser.
Eh, nu ska jag berätta vad det är för ingredienser.
โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าจะอธิบายนะคะว่าเรามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ
Blandfärs, tolv procent.
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อบดค่ะ ก็จะติดมัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
En finhackad gul lök.
อันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่เราใช้หนึ่งหัวค่ะ หัว ขนาดกลางค่ะ
Två finhackade vitlöksklyftor.
ค่ะ กระเทียมกลีบใหญ่ใช้สองกลีบค่ะ ถ้าเป็นกลีบเล็กก็ใช้ประมาณ สี่ถึงห้า กลีบนะคะ
hundrafemtio gram fetaost.
ค่ะ อันนี้จะเป็นอูสอ่าชีสนะคะ ชีสแข็งค่ะ ที่มีรสชาติเค็มๆนะคะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
Kapris och oliver mixade.
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อปลีดแล้วก็อ่า โอลีฟนะคะ โอลีฟสีเขียวสีสีม่วงเนาะ สีม่วงหรือสีแดง โอลีฟแดง โอลีฟเขียวค่ะ รวมๆกันนะคะ อันนี้ก็คือ ส่วนผสมหลักนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมี
Köttfond.
อันนี้ก็จะเป็นคนอร์เหลวเหมือนเดิมค่ะ
Worcestershiresås.
อันนี้ก็ซอสฝรั่งค่ะ
Vitpeppar.
อันนี้ก็จะเป็นพริก ไทยขาวป่นค่ะ นะคะ สูตรก็จะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ สูตรครัวสะใภ้สวีเดนเราจะใส่กระเทียมนะคะ ฝรั่งปกติแล้วเขาไม่ใส่นะคะ เราก็จะใส่ของเราเองค่ะ บ้านเราชอบทานเนาะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำเลยค่ะ
Nu ska vi steka löken.
โอเค กระทะใส่มาการีนนะคะ แล้วก็เปิดไฟให้ร้อนเลยค่ะ โอ้ใส่ถุงมือเตรียมพร้อมเลยป๊าป๊า <laughs> เราจะผัดกระเทียมกับหอมที่สับละเอียดก่อนนะคะ ก็ให้เขามีกลิ่นหอมและก็นุ่มก่อนค่ะ นะคะ ผัดให้เขาสุกดีเลยค่ะ พ่อครัวหัวป่า <laughs> ฝรั่งปุ้มปุ้ย ฝรั่งฝรั่ง ไปทำกับข้าวให้ลูกเมียทานเลย อยู่บ้านน่ะ <laughs> เจ๊ เจ๊ป๊าป๊า
Mm. Hej, hej.
เฮ้ <laughs> ทำกับข้าวยังมาหยอกล้ออยู่เนาะ เอาให้สุกดีเลยนะคะ ค่ะ หลังจากเราผัดหอมกระเทียมให้เขานุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะพักเขาไว้สักพักให้เขาเย็นสนิทเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลงผสมในเนื้อบดนะคะ
Nu blandar vi i det här.
ค่ะ ตอนนี้ก็กระเทียมกับหอมสับที่ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เย็นแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มผสมในอ่างผสมกับเนื้อบดเลยค่ะนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค ผสมเลยค่ะ ป้าดูกันหอalla ingredienser อืมใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวปลีดแล้วก็โอลีฟนะคะ แล้วก็จะเป็น fetaost นะคะ อืม แล้วก็ขยำขยำให้เขาเข้ากันดีค่ะ โอเค Du kan säga också pappa.
Mm.
Mm. Säga på svenska språket.
Nu blandar vi all osten och det.
อืม
Och det är viktigt att man delar upp den ordentligt.
ใช่ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ทำให้เขา fetaost นะคะ ให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ ให้เขาเข้ากันดีกับเนื้อที่เนื้อบดเนาะ วันนี้เราใช้แปดร้อยกรัมนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราผสมเนื้อกับเครื่องปรุงส่วนอื่นๆนะคะ ที่เป็นส่วนแข็งๆเนาะ เราก็จะมาผสมของเหลวลงไปค่ะ เป็นเครื่องปรุงก็จะใส่คนอร์เหลวค่ะ
Har vi lite köttfond.
ค่ะ köttfond เนาะ คานอคานอเหลว โอเคป๊าป๊าประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะนะคะ อาจจะหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ นิดหน่อย แล้วก็
Lite worcestersås.
worcestersås ก็คือ Worcester sauce แล้วก็ใส่พริกไทยขาวป่นค่ะ ก็ประมาณ
Och vitpeppar.
ค่ะ vitpeppar ประมาณ หนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็ ผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วย กันเลยค่ะ
Och så bearbetar vi in det.
อืม ผสมส่วนทั้งหมดเข้าด้วยกันเลยค่ะไม่ตาย <laughs> อ่าง อ่างดินได้ <laughs> ต้องช่วยจับมือนึง <laughs> สองตายายช่วยกันทำกับข้าวค่ะ <laughs> นวดให้เขาเข้ากันดีค่ะ ให้ส่วนผสมกับ เข้ากันดีกับเนื้อบดนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นค่ะ ปั้นเป็นชิ้นๆเพื่อลงทอดนะคะ ก็จะทำเป็นชิ้นๆประมาณนี้นะคะ เราจะทำค่อนข้างหนาหน่อยค่ะ เวลาทอดแล้วก็ เขาจะได้ไม่แห้งนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่เนาะชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ โชว์หน่อยป๊าป๊า มันเยอะชัวโอเค นี่ค่ะ เนื้อแปดร้อยกรัม ผสมเครื่องปรุงเสร็จก็ได้ประมาณสาม หก เก้า สิบสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรานำไปทอดกันเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะทอดเขานะคะ ทอดเขา ด้วยมาการีนเหมือนเดิมค่ะ เนาะใส่มาการีนลงใน กระทะ แล้วก็ให้ร้อน ครั้งแรกก็ร้อนใช้ไฟ สูงก่อนค่ะ
Man steker dem någon minut på varje sida, sen gör man klart dem i ugnen sen.
ค่ะ เราก็จะทอดเขาเนาะประมาณ หนึ่งถึงสองนาทีให้เขามีสีออกน้ำตาลหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาใส่ไว้ในถาดนี้ค่ะ นี่เนาะแล้วเราจะเข้าในเตาอบค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะดูแล้วก็กลับด้านค่ะ ประมาณหนึ่งถึงสองนาทีนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ โอเคป๊าป๊ากลับด้านเลย อืมแวนได้ดม ก็ไม่นานนะคะ ประมาณพอเราใช้ไฟ อ่าครั้งแรกก็ไฟสูงเนาะ ตอนนี้ก็ใช้ไฟปานกลางค่ะนะคะ เราก็จะกลับด้านเขา ก็ชิ้นไหนที่ลงก่อนก็กลับก่อนค่ะ ค่ะ เราก็จะตักเขามาพักไว้ใน ถาดนะคะ ถาดที่จะเข้าในเตาอบค่ะ นี่นะคะ ดูคันทอดดมสมัยก่อนเราก็จะ นำชิ้นที่เหลือลงทอดต่อเลยค่ะ ตอนนี้กระทะก็เริ่มว่างแล้วเนาะ อืม ตามขั้นตอนเลย อืมคือก็ดมได้ละอืม นี่นะคะ ก็ จะบอกเคล็ดลับนะคะ อย่างหนึ่งก็คือเราทำอาหารจะเห็นว่ารอบที่แล้วเราก็ไม่ได้ใส่เกลือเนาะ เพราะว่า ชีสเขามีรสเค็มอยู่แล้วค่ะ เราก็จะใส่แค่คนอเนาะ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือเราจะ ไม่ใส่เกลือเหมือนกันค่ะ เพราะว่า fetaost เขาก็จะเค็มเหมือนเดิมละค่ะ เค็ม เค็มเหมือนกันเลย เราก็จะไม่ต้องใส่เกลือ เราถึง ไม่ได้ใส่เกลือเนาะในสูตรของเรา ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราไม่ได้ใส่เกลือเลย อาจจะสงสัย อุ๊ย ทำกับข้าวทำไมไม่ใส่เกลือประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอาหารบางอย่างที่เราไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็เราก็ใส่แค่คนอก็พอค่ะ คนอเหลวนิดหน่อยนะคะ เพื่อปรุงแต่งรสชาตินะคะ ปกติแล้วฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยใส่หรอกคนอแล้วแต่คนชอบ แต่แฟนของสะใภ้สวีเดนเขาก็จะใส่คนอในการทำกับข้าวเนาะ แล้วก็ถ้าทำอาหารไทยก็ถ้าวันไหนเราไม่ใส่ผงชูรสเขาก็บอกใส่ผงชูรสหน่อยเขาก็จะบอกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จเดี๋ยวเราเข้าเตาอบเลยค่ะ
Då häller man i vatten för att få ur alla smakerna ur pannan.
ค่ะ นี่ก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของ อ่าการทำกับข้าวก็คือเวลาเราทอดเสร็จแล้วเขาก็จะมี รสชาติความอร่อยติดค้างในกระทะค่ะ เราก็จะใส่น้ำเนาะแล้วก็กวนๆคนเขา ให้ความอร่อยทั้งหมดหลุดออกมาค่ะ เพื่อเทลงใน ถาดนี้เลยค่ะ เอาป๊าป๊าพอแล้วมาเทใส่ลง โอเค นี่เลย เทใส่เลยค่ะ นี่แหละความอร่อยที่เราจะเอาเข้าไปอบนะคะ อบในเตาอบเลยค่ะ ก็น้ำซุป น้ำซอส หรือน้ำจากการทอดนะคะ โอเค หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเอาเข้าเตาอบทำให้เขาสุกดีเลยค่ะ นะคะ ค่ะ ตอนนี้ köttbiffar ของเราก็เข้าในเตาอบแล้วนะคะ เราจะใช้ หนึ่งร้อย องศาแล้วก็ สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ Köttfärsbiffar ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมล่ะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ พร้อมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของฟรูชิลี สะใภ้สวีเดนนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟรูชิลีและลูกๆ ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ